ระบบที่ดีนะครับ เราก็ต้องทำการ test หลาย ๆ ครั้งเพื่อที่ให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ว่าออกไปเนี่ยไม่มีปัญหาไฟไม่โชว์นะขาจับของเขาเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มีความลูกสูบมันจะประกบคู่กันซ้ายขวานะครับสามแถว เวลาเบรกเนี่ยเราไม่เปลี่ยนก็กินหน้ายางอีกนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ทีก็มีรถหล่อๆมานะครับ เป็น Everest Wildtrak แต่งทรงวัยรุ่นดูไบอีกแล้วนะครับทำการ wrap สีทั้งคันเลยนะครับ เป็นสีเทาลัมโบนั่นเองนะครับ ราคาตัวรถนะครับ ไม่รวมตกแต่งอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็มีแต่งเบื้องต้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่งเบรกอันนี้อันนี้พี่ๆเพิ่มเงินเอานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูออปชันต่างๆนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุด แล้วก็โหมดการขับขี่ถึง หก โหมดเลยนะครับ เครื่อง สองพัน เทอร์โบคู่นะครับอ่า สองร้อยสิบ แรงม้านะครับอ่าบอกเลยว่าแรงจริงๆนะครับ เกียร์ สิบ สปีดด้วยนะครับ เป็น e-shifter นะ ก็มาดูด้านนี้กันเลยดีกว่านะครับทำการตกแต่ง แรปสีเทาลัมโบเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะทั้งคันเลยอย่างนี้ก็งานเนียนกริบรับประกัน สามถึงห้า ปีเลยนะครับ แล้วแต่พี่ๆอยากได้รับประกันเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นของ Victor ใส่มามัดแตงสีดำไป หรือว่าพี่ๆอยากได้เป็นสีทองสีเงินได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่พี่ๆต้องการนะ ใครอยากได้กระจังหน้าอย่างนี้ หรือว่าอยากได้เป็น FORD หรือว่าเป็นตัวกระจังหน้าอื่นๆสามารถส่งมาให้ได้เลยนะครับ ที่จัดการแต่งให้ได้หมดเลยนะครับ รอบคันนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นตัว Victor เวอร์ชันสองนะครับ Victor เวอร์ชันสองอ่ะจะต่างจากเวอร์ชันหนึ่งก็คือตัวด้านอ่าเขาเรียก ตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยนะครับ ตัวลงไปข้างล่างเนี้ยนะครับ มันจะมีความกว้างกว่า แล้วก็ตัวมีตัวอักษร Victor ด้วยนะครับ ตัวนี้นะของเวอร์ชันสอง แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยของเขาอ่ะด้านหน้า หก จุดนะครับ ของ Victor เนี่ยไม่บังเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ สัญญาณไม่เตือนแน่นอนนะฮะนะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะตัว Everest Wildtrak เนี่ยนะครับ ไฟเนี่ยผมลืมพูดตั้งแต่แรกนะครับ ไฟเนี่ยเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ ปรับองศาอัตโนมัตินะครับนะไม่ไปแยงตาผู้โดยสารท่านอื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็มีความอัจฉริยะนะครับ มีไฟดวงที่สามตรงนี้นะครับนี่เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยไปนะครับ ก็มันจะหักตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับ เราทำการลงแม็กVAGE ยี่สิบ นิ้วเข้าไปนะครับ มาพร้อมกับยางToyotiresของญี่ปุ่นนะฮะเป็นยาง all terrain นะครับสำหรับวิ่งถนนดำถนนเรียบนั่นเองนะครับ ไม่เน้นลุย แล้วก็เสียงของเขาเนี่ยจะเงียบมากๆนะครับในไม่เข้าห้องโดยสารแน่นอนนะ ถ้าใครอยากเน้นลุยหน่อยก็จะไปเป็นยาง อาร์ ที นะครับ ส่วนที่พิเศษก็คือคันนี้ใส่คาลิปเปอร์เบรกไปด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด แซด นะฮะนะขาจับของเขาเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มีความแข็งเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ก็รู้อยู่แล้ว ชื่อก็บอกอยู่เนาะส่วนจานเนี่ยเป็นจาน high carbon สี่ร้อยสิบ มิลด้านหน้านะครับ ด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย มิลนะครับ จานเนี่ยเป็นจาน high carbon ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปด้วยวัสดุชิ้นเดียวด้วยนะครับ แล้วก็อ่า อ่าเขาเรียกว่าระบายฝุ่นได้ดีด้วยนะครับนะตัวจานเขาเนี่ย Type สามนะลายนี้เขาเรียก Type สามแล้วก็ตัว hub เนี่ยทำเป็นสีดำนะครับมีน็อตสปรินมาให้นะครับ อันนี้ไม่มีน็อตคลายน็อตหวานแน่นอนนะครับน็อตสปรินเนี่ยอย่างดีนะฮะตัวคาลิเปอร์เนี่ยสามารถเลือกสีได้นะครับว่าอยากได้สีไหนมีตั้งแต่สีแดงสีดำสีเทานะครับอยากได้สีไหนบอกทีได้ทีจัดให้ได้หมดแม้กระทั่งสีชมพูก็จัดให้ได้นะฮะตอนนี้ ด้านหน้าเนี่ยมีถึงหกลูกสูบนะลูกสูบมันจะประกบคู่กันซ้ายขวานะครับสามแถว เวลาเบรกเนี่ย มันจะมีความ smooth มันจับพร้อมกันเลยทั้งหกลูกสูบมีความ smooth ไม่เขาเรียกว่าหัวไม่ทิ่มนะเวลาเบรกเนี่ยหัวจะไม่ทิ่มนะ แต่ของเดิมเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมีอยู่สอง pot ด้านหลังมีอยู่ที่หนึ่ง pot นั่นเองนะครับ ลูกค้าก็เลยจัดการเปลี่ยนเบรกไปทั้งหมดเลยยกชุด พร้อมกับช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นของ Profender โช้ค โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสามารถปรับ sub tank ได้ถึงแปดระดับเลยนะฮะ ตัวกระบอกโช้คเนี่ยนะครับเป็นกระบอกโช้คระบายความร้อนได้ดีแล้วก็มีความปรับความนุ่มนวลได้ถึงแปดระดับ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากได้ความนุ่มนวลก็จับระดับไปที่หนึ่งกับสองแต่ถ้าบรรทุกเยอะหน่อยนะครับก็ไปที่ระดับสี่กับห้า นะครับตัวนี้แล้วแต่พี่ๆขับยังไงก็ปรับตามนั้นก็แจ้งทีได้นะครับทีจะปรับองศา ในการขับให้ได้นะครับตัวนี้ส่วนปีกนกลูกหมากกันโคลงต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนแม็กยางไปแล้ว น้ำหนักของแม็กยางเนี่ยไม่ใช่ของโรงงานนะฮะเราก็เลยต้องทำเปลี่ยนตัวปีกนกไปด้วยนะครับเพราะว่าปีกนกเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนก็กินหน้ายางอีกนะครับพี่ๆจะเสียเงินไปอีกนะครับก็เปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนยกเซตไปเลยนะครับตัวนี้ ด้านข้างของเขานะครับก็ยังคงคอนเซ็ปต์เวลาเปิดตัวรถนะครับก็จะมีไฟส่องมาที่ด้าน ตัวรถนั่นเองนะครับกลางคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวอันตรายนะฮะมองเห็นไปนี่เลยนะฮะสว่างไปถึงทั่วรถรอบรถไปเลยนะครับเขาเรียกว่าไฟ มีความปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้นะครับตัวนี้ ส่วน ราวหลังคานะครับตอนนี้ก็แรปสีดำเงาเข้าไปให้ตัดกับตัวหูกระจกแล้วก็ตัวนี้เราแรปหมดเลยนะครับราวบันไดเราแรปให้ด้วยนะครับ ครอบฝานะครับอันนี้เราครอบไปให้นะครอบเบ้ามือจับนะครับเพื่อจะไม่เป็นรอยเนาะ ตัวกันลื่นของเขาเนี่ยนะครับมีมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะไม่ได้มาติดเพิ่มนะครับมีการลื่นระบายน้ำได้ดีมากๆนะครับคันนี้เออ ส่วนด้านหลังนะครับ มี เบรกไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้เนาะที่ผมเคยแจ้งไว้ทุกคลิปเลยนะครับว่าถ้าทำไม่ดีก็ไฟโชว์แน่นอนนะฮะแล้วก็ ดู ความเหมาะสมนะครับกับราคาแล้วก็คุณภาพด้วยนะครับมีหลายเกรดมากๆนะครับแต่ถ้าออกทีทีก็จัดเกรดพรีเมียมให้อยู่แล้วนะครับมีรับประกันมีปัญหาเมื่อไหร่เข้ามาได้ตลอดทุกทีนะฮะ แล้วก็ถ้าสีซีดสีอะไรเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่มีเคลมเปลี่ยนใหม่เลยไม่มีต้องรอของไม่ต้องอะไรเลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ นะฮะแล้วก็กว่าจะ ได้ ระบบที่ดีนะครับเราก็ต้องทำการ test หลายๆครั้งเพื่อที่ให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับว่าออกไปเนี่ยไม่มีปัญหาไฟไม่โชว์เบรกไม่วืดนะ เอออันนี้รับประกันได้นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากได้รถหล่อๆอย่างนี้นะครับติดต่อที่ได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า นะฮะศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า นะครับก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับทีขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ